นิทานเรื่อง ผีเสื้อสามตัว ครั้งหนึ่ง มีผีเสื้ออยู่สามตัว เป็นเพื่อนรักกัน ตัวหนึ่งสีขาว ตัวหนึ่งสีแดง อีกตัวหนึ่งสีเหลือง ผีเสื้อทั้งสามชอบบินเล่นท่ามกลางแสงแดดสีทอง และเต้นระบำจากดอกไม้ดอกนี้ไปสู่ดอกนั้น และไปสู่ดอกโน้น มีความสุขเสียจนไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย วันหนึ่ง ฝนตก ผีเสื้อทั้งสามเปียกปอนไปหมด พวกเขาพยายามจะบินกลับบ้าน แต่ฝนตกหนักขึ้นทุกทีทุกที ผีเสื้อทั้งสามจึงบินไปหาดอกไม้สีขาว ซึ่งรวมกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ แล้วขอร้องว่า ดอกไม้สีขาวผู้แสนดี ขอให้พวกเราหลบฝนอยู่ใต้ดอกของเธอสักหน่อยเถิด ฉันยินดีต้อนรับผีเสื้อสีขาวจ้า ดอกไม้ตอบ เพราะเธอมีสีเหมือนฉัน แต่อีกสองตัวนั้นน่ะ ฉันไม่ต้อนรับ ถ้าเธอไม่อนุญาตให้เพื่อนสองตัวของฉันพักอยู่ด้วย ฉันจะยอมเปียกอยู่อย่างเนี้ย ดีกว่าทอดทิ้งเพื่อนของฉัน ผีเสื้อสีขาวตอบ ฝนตกมากขึ้นทุกทีทุกที ผีเสื้อทั้งสามบินไปหาหมู่ดอกไม้สีแดงและสีเหลือง ดอกไม้ที่รัก ขอพวกเราหลบฝนอยู่ใต้กลีบของเธอหน่อยได้ไหมจ๊ะ ฉันยินดีต้อนรับผีเสื้อสีแดงและสีเหลืองจ้า แต่สำหรับผีเสื้อสีขาว ฉันเห็นจะรับไว้ไม่ได้ ดอกไม้ตอบ ถ้าเธอไม่ยอมรับเพื่อนของเรา เราก็จะไม่พึ่งพาเธอแล้วล่ะจ้ะ ผีเสื้อสีแดงและสีเหลืองตอบ แล้วผีเสื้อทั้งสามก็พากันบินจากไป พระอาทิตย์ซึ่งหลบอยู่หลังเมฆได้ยินและรับรู้การกระทำของผีเสื้อทั้งสาม ซึ่งยืนหยัดอยู่เคียงข้างกันด้วยความรักและความกล้าหาญ พระอาทิตย์จึงช่วยขับไล่เมฆและฝนไปด้วยความสงสาร เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงลงมาทำให้ปีกผีเสื้อทั้งสามแห้งสนิท ผีเสื้อทั้งสามจึงเต้นรำและบินเล่น ท่ามกลางดอกไม้หลากชนิดต่อไป จนกระทั่งเย็น